นะครับอย่าแปลว่าหล่อนอยู่ในเตียงนะครับเพราะถ้าแปลตามศัพท์ she แปลว่าหล่อน was แปลว่าเป็นอยู่คือ in แปลว่าใน bed แปลว่าเตียง หล่อนอยู่ในเตียงไม่ได้เข้าไปมุดใต้เตียงอะไรทั้งสิ้นนะครับ <laughs> แปลว่าหล่อนเข้านอนนะลูกนะ
มาเรียนกันต่ออีกหน้าหนึ่งนะครับนะเพราะสัญญาณการบันทึกไม่ค่อยดีนะครับวันนี้ Fly with English นะครับหนังสือที่ชื่อว่า Fly with English ของชั้นป .6 ในหนังสือที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับ มาเรียนกันหน้า 40 เป็นทักษะการฟังนะครับ listening แต่คุณครูไม่ได้เปิดคลิปเสียงนะครับนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยให้นะครับว่าใครเป็นคนพูดประโยคนั้นๆนะครับนะ เพราะคำสั่งก็บอกว่านักเรียน listen นักเรียนฟังคลิปเสียงนะครับ then แปลว่าและแล้วนะครับให้นักเรียนอ่าน แล้วก็ให้ write the correct names แล้วก็ให้เขียนชื่อที่ถูกต้องก็คือชื่อของบุคคล ที่ถูกต้องตามคำพูดนั้นๆนะครับนะตามคลิปเสียงนั้นๆ ชื่อบุคคลที่ให้มานะครับก็คือชื่อเอมี่ชื่อเบนชื่อเฟร็ดชื่อเจนชื่อนิกและก็ชื่อซอลลี่นะครับ ประโยคแรกนะครับนะ เขาพูดอย่างนี้นะครับแปลนะครับคุณครูแปลให้ด้วยด้านขวามือนั่นก็คือ you should tell him you แปลว่าคุณนะครับ should แปลว่าควร tell แปลว่าบอก him แปลว่าเขาผู้ชาย ควรที่จะบอกผู้ชายคนนั้นนะครับว่า he isn't a good singer คุณไม่ได้เป็นนักร้องที่เก่งนะครับหรือไม่ได้เป็นนักร้องที่ดีนะครับนะ It is better for him to know นะครับมันเป็นการดีเลยนะครับนะในการที่จะบอกให้เขารู้นะครับเพราะเขาร้องเสียงฟังไม่ค่อยได้เลยนะครับนะไปสะกิดบอกสักนิดหนึ่ง นะครับอย่าร้องเลยอย่าเป็นนักร้องนำเลยนะครับนะเพราะเสียงไม่ดีเอาเสียเลยควรไปบอกตรงๆ You should tell him นะครับคุณควรที่จะไปบอกเขา this very nicely ไปบอกเกี่ยวกับสิ่งนี้นะครับนะบอกว่าอย่าร้องเลยนะครับนะ มันเป็นการดีมากๆเลยนะครับนะขอได้โปรดเถอะอย่าร้องเลยนะครับนะ เสียงแบบนี้แต่อย่าไปพูดแบบนั้นนะครับนะว่าเสียงแบบนี้อย่าร้องเลย นะครับไปบอกตรงๆว่านะครับนะอย่าร้องเลยดีกว่านะครับนะให้ tell him นะครับนะให้บอกเขา to learn to play the guitar or piano นะครับให้ไปเรียนเล่นกีตาร์หรือเล่นเปียโนดีกว่านะครับ since ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าตั้งแต่นะครับ since แปลว่าเพราะว่านะครับนะแปลว่าเพราะว่าเหมือนกับคำว่า because นะครับเพราะว่านะครับคือต้องรู้จักด้วยนะครับเพราะว่า he like music เขาชอบเกี่ยวกับเรื่องดนตรี ไม่ต้องร้องนะครับนะไปเป็นผู้เล่นดีกว่าต้องสนิทกันด้วยนะครับนะไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้จักเลยแต่อยู่ๆไปเตือนเขาอย่างนี้ เดี๋ยวโดนชกเอาได้ คนที่พูดประโยคนี้คือใครครับนักเรียนตาดีหรือเปล่า คุณครูเฉลยให้แล้วนะครับ ชื่อนี้ครับ นี่ โอเคนะครับนะผ่านข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับผม I think you should tell your friends how you feel นักเรียนต้องนึกถึงเหตุการณ์ด้วยนะครับนะว่าแต่ละประโยคนี้เขาพูดเกี่ยวกับอะไร I think ฉันคิดว่านะครับ you คุณนะครับ should ควร tell your friends นะครับ ไปบอกเพื่อนของคุณ how you feel ถึงความรู้สึกนะครับว่าคุณรู้สึกกับเขาอย่างไร กับเขาในที่นี้คืออาจจะทำมันสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับนะ ลองฟังต่อนะครับ They should sometimes talk about things which you like doing. They should sometimes talk about นะครับ They พวกเขานะครับนะ should ควร sometimes บางครั้ง talk พูดคุย about เกี่ยวกับ things สิ่งต่างๆ which ซึ่ง you like doing คุณชอบกระทำ นั่นก็แปลว่านะครับนะให้คุณไปบอกเพื่อนของคุณนะครับว่าพวกเขานะครับบางครั้งนั้น ชอบกระทำสิ่งไหนนะครับ ให้ไปบอก นะครับเพื่อนของคุณว่าบางครั้งนั่นนะ คุณชอบกระทำสิ่งไหน or หรือ you can learn to like the thing which you don't like ตรงนี้ถ้าแปลตามคำศัพท์นะครับ แปลว่าหรือคุณสามารถเรียนรู้นะครับในการที่จะชอบสิ่งต่างๆ ซึ่งคุณไม่ชอบ คุณครูก็เลยมาแปลสำนวนสมัยนะครับว่า นะครับ หรือคุณสามารถเรียนรู้นะครับที่จะยอมรับได้นะครับ หรือจะรับได้ในที่นี้คือยอมรับภาษาใต้ คุณครูเขียนว่ารับเฉยๆยอมรับได้นะครับนะ ในสิ่งที่คุณไม่ชอบนั่นเอง คือเรียนรู้นะครับ ให้ชอบในสิ่งที่ไม่ชอบนะครับนะคำศัพท์ภาษาอังกฤษมันบอกนั้นแต่แปลเป็นไทยก็คือเรียนรู้ที่จะยอมรับนะครับนะในสิ่งที่ไม่ชอบนะครับนี่คือสำนวนครูอภินันท์นะครับนะเพราะสำนวนแต่ละคนนั้นอาจจะไม่เหมือนกัน แล้วคนที่พูดประโยคนี้นะครับนะก็คือคนชื่อนี้เองนะครับ เฉลยให้แล้วนะครับ ก็คล้ายๆกับข้อหนึ่งเมื่อกี้นะครับนะคือไปบอกเขาตรงๆนะครับ ว่า นะครับให้ยอมรับนะครับนะในสิ่งที่ไม่ชอบนะครับ ให้ยอมรับ โอเคครับข้อที่ 3 I think ฉันคิดว่า you should speak to your parents นะครับคุณควรที่จะไปพูดกับคุณพ่อคุณแม่นะ Ask them นะครับคือให้ไปเรียนท่านให้ไปบอกท่านนะครับ what you should do ในสิ่งซึ่งนะครับคุณควรจะกระทำหรือไม่อย่างไรนะครับให้ไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ เพราะ perhaps บางทีนะครับแปลว่าบางที you could wear your friend's nice clothes คุณก็สามารถที่จะสวมเสื้อผ้าที่สวยงามนะครับของเพื่อน นะครับได้นะครับนะ when you need to go to the party เมื่อคุณต้องการที่จะไปงานปาร์ตี้แต่คุณไม่มีชุดสวยๆแต่คุณต้องการที่จะยืมเสื้อสวยๆของเพื่อนมาใส่คุณก็อาจจะทำได้นะครับแบบนั้นแต่ต้องไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะครับนะอย่าหยิบยืมของเพื่อนมาโดยที่ไม่ได้เรียนให้คุณพ่อคุณแม่ทราบนะครับเพราะเดี๋ยวอาจจะเกิดปัญหาได้ประมาณนั้นนะครับนะความหมาย แล้วคนที่พูด คำพูดนี้นะครับก็คือ sorry นะครับ ไปข้อที่ 4 ต่อครับ It will be easy to find him a present. It will be easy นะครับแปลรวบเลยนะครับนะแปลว่ามันเป็นการง่ายนะครับนะ to find ในการที่จะพบว่านะครับนะ find him him คือของผู้ชาย ไม่ใช่ find พบว่าโทษทีครับ ที่จะหานะครับนะ find ตัวนี้แปลว่าหาหรือไปค้นหาไปซื้อหา present นะครับแปลว่าของขวัญ ไปค้นหาไปซื้อหาของขวัญชนิดหนึ่งนะครับ อะไรก็ได้มาให้เขานะครับมันเป็นการง่ายง่ายมากนะครับนะในการที่จะไปหาของขวัญมาให้เขา นะครับแปลว่างั้นมันเป็นการง่ายที่จะไปหาของขวัญมาให้เขานะครับคือไปหาซื้อนั่นเอง find เนี่ยตัวนี้ก็คือไปหาซื้อนะครับ How about getting him a CD นะครับเป็นไงบ้างนะครับนะซื้อ CD มาให้เขาดีไหมนะครับคิดในใจ by นะครับ by นี่อย่าไปแปลว่าโดยนะครับแปลว่าเพราะว่าก็ได้นะครับนะเพราะว่า his favorite singer from one of the shops at the night market คือแปลจากที่ข้างหลังมาก็ได้นะครับก็คือที่ตลาด night market night market ก็คือตลาดที่ขายกลางคืนนะครับนะ จะมีแผ่นซีดีนะครับที่เพื่อนคนนั้นนะครับที่เราต้องการซื้อของขวัญให้เนี่ยเรารู้จักเขาดีว่าเขาชอบเพลงนะครับนักร้องคนนั้นมากเลย his favorite singer นะครับมีแผ่นซีดีขายอยู่ในร้านใดร้านหนึ่งนะครับนะที่ night market คุณครูก็เลยแปลให้ว่าให้ไปซื้อซีดีให้ได้ไหมซึ่งแผ่นเป็นแผ่นซีดีของนักร้องที่เขาชื่นชอบนะครับจากร้านใดร้านหนึ่งในตลาด night market แล้ว the CDs are cheaper there แล้วเราก็ทราบมาแล้วนะครับว่าแผ่นซีดีที่นั่นนะครับนะขายราคาถูกนั่นเอง นะครับ และคนที่พูดประโยคนี้นะครับหรือข้อความทั้งหมดนี้ก็คือคนชื่อนี้ครับ ไปข้อที่ 5 ต่อนะครับนะ Think of interesting things to talk about ก็คือให้นักเรียนนึกถึงนะครับนะสิ่งที่น่าสนใจนะครับก่อนที่จะนำมาพูดนะครับนะ ให้นึกถึงสิ่งที่น่าสนใจ Tell funny story นะครับหรือไม่ก็ให้เล่าเรื่องตลกตลก Make your friends laugh Make your friends laugh นะครับ นึกถึงเรื่องที่น่าสนใจนะครับแล้วก็มาเล่านิทานให้เพื่อนๆฟังแล้วเพื่อนๆจะได้หัวเราะ You should also try to talk less and think of other people's feeling. แต่ข้อสำคัญนะครับนะ เรื่องต่างๆที่คุณเลือกมาเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ นอกจากจะเป็นเรื่องตลกแล้วนะครับ คุณพยายามนะครับนะ you คุณ should ควร try พยายามนะครับ also แปลว่าด้วยเหมือนกัน to talk less แปลว่าพูดให้น้อยนะครับนะ talk less and think of other people feeling แล้วก็ให้นึกถึงความรู้สึกของผู้อื่นให้มากนะครับ นะ พูดให้น้อยแล้วก็นึกถึงความรู้สึกของผู้อื่นให้มาก โอเคนะครับ คุณครูแปลประมาณนี้ และคนที่พูดประโยคนี้ก็คือคำพูดทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือ คนนี้นะครับเป็นคนพูด ต่อไปประโยคสุดท้ายนะครับ ก็คือ you should tell your parents and teachers at once. You คุณนะครับ should ควรนะครับ tell บอก your ของคุณ parent คุณพ่อคุณแม่ and และ teachers นะครับ คุณครูหลาย ๆ ท่าน at once แปลว่าสักครั้งหนึ่งนะครับ หรือ ในที่สุดก็ได้นะครับ ในที่สุดคุณควรที่จะเรียนให้คุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูทราบ แปลว่าอย่างนั้นก็ได้นะ They can help you. They ในที่นี้ก็คือคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูนะครับ can สามารถ help you ช่วยคุณได้ ก็คือมีอะไรให้ไปปรึกษาคุณให้ไปปรึกษาผู้ใหญ่นั่นเองนะครับนะผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือคุณครูหรือคุณพ่อคุณแม่ I think ฉันคิดว่า your principal นะครับ principal ในที่นี่แปลว่าคุณครูใหญ่ หรือแปลว่าท่านผอ.ก็แล้วกันนะครับนะท่านผู้อำนวยการ นะครับ principal หรือคุณครู นะครับ หรือท่านผู้อำนวยการ should ควร talk to the boy's parents about this แล้วถ้าท่านผอจะไปพูดกับคุณพ่อคุณแม่ของเด็กผู้ชายคนนั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นน่าจะเดาเหตุการณ์ได้นะครับ ก็คือเด็กอาจจะทะเลาะกันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนะแล้วก็ให้ไปเรียนพ่อแม่หรือ คุณครูท่านอื่นๆ หรือท่านผอนะครับ แล้วท่านผอก็จะสามารถไปพูด กับคุณพ่อคุณแม่ของเด็กคนนั้นเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ได้ ประมาณนั้นนะครับนะเราคงเดาเหตุการณ์ได้ และคนที่พูดประโยคนี้ก็คือ คนชื่อนี้ครับ โอเคนะครับนะวันนี้สัญญาณการไลฟ์สดนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คุณครูรีบจบ แค่นี้นะครับนะเพราะเตรียมเอกสารไว้แต่เพียงเท่านี้เอง ขอบคุณทุกท่านนะครับนะที่ติดตามชมการบันทึกคลิป หรือว่าการสอนของคุณครูนะครับ ในทุกช่องทางนะครับ ภาษาอังกฤษนั้นไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับ ลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณอาจจะติดใจนะครับนะ English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated นะครับ โอเคครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ